สวัสดีครับ นัด On the way dive นะครับ วันนี้นัดอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็มาเล่น zipline ที่ Hanuman World นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้นะครับจะมีความสนุกและความมันความฮาขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ แต่
พี่พี่ก่อนครับอยู่ในก่อน
อันนี้ก่อนก็ได้
โอเคพี่หันหลังครับ
ครับ
แล้วขาใส่นี่ครับผมมาเล่นน้ำด้วย
ไป
ครับผม
โอเคครับอีกท่านหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็กลับสวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Hanuman World นะครับ นี่จะเป็นกิจกรรม zipline นะครับ โดยจะมีกฎ เก้า ข้อหลักๆครับอ่าคนนะครับ ผมชื่อน้องก้าวนะครับ อีกท่านหนึ่งจะเป็นพี่แบงค์นะครับอ่าคุณโดเรมอนเหมือนกันครับพี่แบงค์นะครับ
ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟัง brief ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีสำหรับฐานแรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปเล่น roller กันต่อ ไป ถ่ายรูปได้ตรงไป ไป เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ฐานแรกกันเลยนะครับ ก็เดินจากตรงนี้ไปประมาณ สอง นาทีนะครับ เดี๋ยวมีพี่ๆที่เป็น staff นะครับนำทีมไป ไอ้แคทก่อน
ฮะไม่สิ เดี๋ยวทิ้งให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ใช่
หมวกสีน่ารักมากเลยอะชมพู เอ้ย ของแคทมันมีที่ติด GoPro ด้วยอะ ใช่
ก็กัน ไปเลยครับโอเคนานๆที่เราเปลี่ยนมั่นใจได้เลยฮะ
นานๆทีเราเปลี่ยน
ที่ที่เห็นใหม่นี่ไม่ใช่อะไรนะครับเพิ่งทาสีเสร็จ
พี่เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวเชือกขาดนะครับ นานๆทีเปลี่ยน แล้วก็ทาสีใหม่ อันนี้หยอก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  อ๋อ ยังไม่ถึงข้างบนเลยค่อนข้างเลยแบบสูงนิดนึง
อ่าถึงแล้วถึงแล้วคุณพี่ถึงแล้ว
นี่ความสูงประมาณเท่าไหร่พี่
เอ่อตรงนี้อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าเมตรครับโดยประมาณ
ของความสูงยี่สิบห้าเมตรนะครับ
อ่าระวังครับระวัง
ถึงข้างบนแล้ว โอ้ยแล้วก็เดี๋ยว
ทำไมพวกพี่ไม่ผอมอ่ะ
คนแรก คนแรกก็จะเป็น
ตรงอยู่ฮะ
จานวุฒิ
หอบเลยฮะ
จานวุฒิ เฮ้ย อย่าพึ่งดิ
พร้อมไหมครับ
อ่าถึงแล้วพี่
เดี๋ยวผมขอรับเลยนะครับ
จานวุฒิไปคนแรก
อ่านี่สตาร์ทเส้นแรกจะเป็นห้าร้อยเมตรนะครับ
คนสองพี่ป่าน คนสาม
ค่ะ
จะเป็น
เจ้าแคท
ไฮไลท์
ค่อยขาเลยค่อยขาเลยค่อยขาเลยครับผมเหมือนเรานั่งกิน
จับเน้นๆนะ
หนึ่ง สองไปนะครับผม
อุ้ยไปแล้ว
ห้าร้อยมีเดียมห้าร้อยมีเดียม
โอ้ คนที่สองนะครับ นี่ อภิญญา คุณจะลงตามคุณ
นันทวุฒิไป
นันทวุฒิไปแล้ว
ห้าร้อยสมอห้าร้อยสมอ บอกให้อะไรบอกให้
โอ้ คนคนต่อไปกำลังจะ
ไม่กลัวแต่สั่น
ลงไปแล้วนะครับห้าร้อยเมตร
ครับผม
จับตรงนี้นะ
ได้ครับนั่งลงเลยครับพี่
ไม่กลัวเนาะ
ไม่กลัวไม่กลัว
<laughs> กลัวกลัว
นั่งแล้ว
นั่งเลยครับเอาห้อยขาข้างล่างห้อยขา
อ้าเดี๋ยว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวห้อยขา หนึ่งสองสอง
ไป
ห้าร้อยมีเดียมห้าร้อยมีเดียม
<laughs> สาใจมาก <laughs> ก็เดี๋ยวจะเป็นคิวของผมแล้วนะครับก็ใช้ระยะทางนะครับประมาณห้าร้อยเมตร
لا لا هو ما
ประมาณสักสามสิบวินาทีได้
يعني
ใช่ครับ
โอเคคิวผมละ
وين الوصول؟
มาดูกัน
ห้อยขาไปเลย ไม่กลัวครับชุดเรา safety อยู่แล้วหนึ่ง
ตามผมแล้วไป
ไป
ไปแล้วเว้ย
อ่าสวยครับโอเค
โอเค ขอบคุณ หลายปีแล้วไม่ได้เล่นชิลนะ
สบาย
คนนี้
ชิว
อีกทีนี้
ชิว
อันนี้ก็มาถึงที่ จุด stop นะครับจากเล่น zipline นะครับห้าร้อยเมตรเดี๋ยวเราก็จะลงไปด้านล่าง ตรงนี้นะครับนะครับเป็นการโรยตัวลงไปในระยะ ประมาณสักสิบห้าเมตรนะครับก็ชิวๆอืม
อ่านี่จะเป็น Excel นะครับ
อันนี้พี่ป่านก็จะเป็นคนแรกนะครับที่ลงไปก่อนแล้วก็เป็น
ครับเดี๋ยวจับตรงนี้อ่าเดี๋ยวนั่งลง
พี่วุฒินะครับแล้วก็เป็นแคท แล้วก็เป็นผมเองนะครับที่จะลงไปด้านล่าง
โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เฮ้สนุกนะครับ ฝนไม่ตกด้วย ชิลมาก
เอ็นหลัง มองกล้องข้างล่างหน่อยคุณพี่มองกล้องบนด้วย
إليك اترك يدك.
อ่า
كيف نازل؟
โอเคสมุด
คนต่อไป
มาครับคุณพี่อ่า สักครู่นะครับ
มองไปข้างบน
ใช่มองข้างบนพี่มองข้างบน โอเคพร้อมไหมครับจับตรงนี้นั่งลงครับอ่าช้าๆโอเคเอ้ยเดี๋ยวผมไม่นับเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมใส่อุปกรณ์เดี๋ยวผมไม่รอผมนับก่อนละคุณพี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค
ชื่อผมแล้วนะครับ
โอเคครับ อึ๊บโอเค อ่าโอเคครับเดี๋ยวก็ไปจับเหนือเชือกครับอ่าโอเคนั่งลงสามสองหนึ่งฮึบ
โอ้
โอเคกางแขนให้หลังเลยกางแขนให้หลังเลยอ่ะ
ย
สวยครับอ่า
โอเคครับผม
โอเคครับ
โอ
เดี๋ยวเราก็ลอยข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อไปเล่นฐานข้างหน้านะครับ
Like again.
ระยะทางประมาณยี่สิบห้า
ฉัน
เมตรนะครับ
พร้อมไหมครับ โอเค โอเคครับนั่งลงสามสองหนึ่งไป
<laughs>
อันนี้เป็นต้นทีลืมลืมลืมเอาตายแล้วยกขาไป
ไม่เอาอะไม่เอา
อ๋ออ๋อโอเคครับโอเค
เดี๋ยวนะ
อ่าโอเค
ของคนนี้ซอฟต์ๆ
โอเคนั่งลงอ๋อโอเคโอเค
ไม่ไม่เอานะ
สามสองหนึ่งไปเอ้ยเดี๋ยวไม่เดี๋ยว ไปครับพี่เบ้เอา
โอเคเดี๋ยวผมโดนแกล้งกันมาแล้วนะครับ
สองแปด
เราเห็น
โอเคครับคุณพี่นั่งลงสามสองหนึ่งอ้าว
โอเค ไปแล้ว โอเคครับสองหนึ่งไปว้าย
โอเค
ไป
พี่บอกไม่เขย่าเหวี่ยงได้ไหมอ่ะ
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มา จะหนึ่งสองไปแล้ว
ไม่จะกลัวเลยไม่จะกลัวเลย สะใจสะใจมากไม่เห็นจะกลัวเลยโอ้
โอเคครับผมหนึ่งสองสามไปเลย
โอเคครับผม เอาไปแล้ว โอ้ย ขยับแบบนี้
ครับคุณพี
โอเค
่
มันจะหักแล้วเหรอ
เออเกียร์
ครับผม
Perfect perfect อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเค
นี่
เครื่องจะเสีย
ตรงนี้ก็จะเป็น
เครื่องจะเสียดีนะ
ฐานโรยตัวลงไปด้านล่างนะครับ
อุ้ยสวยสวยสวยเดี๋ยว
ฐานลงไปด้านล่าง
ต้องไม่ทำหน้ากลัว
ก็ เดี๋ยว กี่เมตรได้นะพี่
ประมาณยี่สิบกว่าเมตร
ยี่สิบกว่าเมตรนะครับ ไอ้
ครับนะครับ
ไอ้นี่ตาตาแคท
เครื่องยังดีไหมดีมาก เต็มที่เลยอ่ะแขนสองมือเลยขาด้วยขาด้วยอ่าสวยครับสวย
นี่ก็เป็นตาของผมแล้ว
ฮ่า
ระยะที่ลงไปยี่สิบเมตร
ฮ่า
คนละสวยนะเดี๋ยว
อุ้ย
โอ้ลมแรง
กลัวลมกลัวลม
โอเค
เรารีบลงกันเถอะ
โอเค โอเคครับ
ครับครับ หนึ่งสองสาม
สองสาม
เอ็นหลังนอนเลย
ไปแล้ว ไปแล้วครับ
ครับ
โอเค
ถึงแล้ว
ตัวครับผมจะรอรับคุณพี่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
เย
สวยครับพี่เบง
้ ครับ
เคลียร์ครับพี่ โอเคเดี๋ยวรอสองท่านสักครู่นะครับ
กันแล้ว เฮ้ย เอ่อตอนนี้มาถึงที่จุดเปลี่ยนชุดอีกครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนชุดจาก zipline เป็นชุดที่ไปเล่น roller นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเล่น roller กันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นไปที่ฐาน roller นะครับ อืม ชันมาก ดูดิ ดีครับ นิดหน่อย <laughs> ตึงแล้วเนี่ยน้อง ใช่
ขาไฟกันครับ
ครับ
ขาอย่างนี้ตลอดนะห้ามห้ามห้ามกางออกมานะขา
ครับผม ได้เลยจ้ะ
เบนเบนหนึ่งสตาร์ทนะผู้ชายเสื้อน้ำเงินผู้รีเบอร์เจ็ด
เริ่มแล้วครับ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆทุกคนไป <laughs> สุดยอด ว้าว โอ้ หมดยัง อันนี้มันมันจริง โอ้โห ถึงยัง ตอนนี้ก็เล่น zipline แล้วก็เอ่อ roller เสร็จแล้วนะครับ มันมากมันมาก เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวเที่ยงที่ Three Monkey กันนะครับไป
แต่เชื่อว่าพี่กินอย่างเงี้ยน้ำหนักไม่ขึ้นเลย อ๋อนี่นี่ แกงส้มอร่อยไหมนะ
กำลังเข้าปากเลย
มากินกันไหม
อืมอร่อยครับ
ไหนพูดดิ
อร่อยครับ
มากิน
ช็อกโกแลตค่ะ เอาเบอร์ห้า
กินข้าวเสร็จแล้วตามด้วยของหวานเป็นไอติม dark chocolate นะครับ จากเบลเยียม
เบอร์หนึ่ง
มันเขาบอกว่าเป็นเบลเยียมช็อกโกแลต ชิมไหม
งั้นเอาเอาอันนี้กับอันนี้ผสมกันได้ไหมคะ